สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับเซนนี่กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอนนี่ก็จะมารีวิวในส่วนของ Xpander Cross ในรุ่น Hybrid เหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้มีแต่สีเทาดำอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะคุณผู้ชมอ่ะก่อนอื่นแอนนี่จะพาคุณผู้ชมมาชมรอบๆคันทั้งภายนอกและภายในกันก่อนนะคะ ซึ่งลูกค้า เจ้านี้ซื้อเงินสดนะคะเดี๋ยวแอนจะพาดูว่าซื้อเงินสดได้อะไรกับแอนนี่บ้างนะคะ ในส่วนของภายนอกนะคะ ลูกค้าไม่เอาโลโก้ฝากระโปรงหน้านะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกล้องรอบคันนะคะ ซึ่งแอนนี่มั่นใจว่าคุณผู้ชมรู้แล้วแหละว่ากล้องรอบคันอยู่ตรงไหนบ้างนะคะอ่ะต่อมามาชมในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยละกันนะคะ ในส่วนของด้านข้างเนาะคิ้วกันศาสตร์ Xpander นะคะ ทั้งหมด สี่จุดสี่ ตำแหน่งนะคะอ่าเบ้าครอบมือเปิดเป็นสีดำเงาแบบเต็มนะคะ ต่อมาในส่วนของฟิล์มแอนนี่ก็ยังคงให้คุณลูกค้าเหมือนเดิมเป็นฟิล์มเซรามิกนาโนนะคะ เป็นเป็นของแบรนด์ Ultimate เนาะ อันนี้เป็นเซรามิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยละกันนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์ถอยหลังทั้งหมด สอง จุดนะคะ จุดที่หนึ่งและจุดที่สองนะคะ ไฟส่องกรอบป้ายทะเบียนก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ กล้องรอบคันจะอยู่แทนที่กับกล้องถอยหลังนะ อ่ากล้องถอยหลังเดิมเอาออกใส่กล้องรอบคันแทนนะคะ แล้วก็รถคันนี้ติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าทั้งหมด สาม step นะคะ ซึ่ง step แรกนะคะ จะอยู่ตรงฝาท้ายตรงที่แอนกดเมื่อสักครู่เนาะ step ที่สองจะอยู่ที่กดตรงที่รีโมทนะคะ step ที่สามจะอยู่ที่คอนโซลด้านหน้าขวามือคนขับนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นโช้คเดิมนะคะ โช้คเดิมก็คือคืนให้คุณลูกค้าด้วยนะ เผื่อแบบว่าอาเบื่อไม่อยากใช้ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็สามารถนำโช้คเดิมอะ ไปใส่แทนที่ได้เลยนะคะ ในส่วนของถาดท้าย ให้เหมือนเดิมนะคะอ่ะในส่วนของพรม ห้าดี นะคะ พรม ห้าดี เป็นของแบรนด์ Star Navy นะคะ อันนี้เป็นพรมงานเกรดพรีเมียม ระดับความหนาอยู่ที่ สาม ชั้นนะคะ อันนี้ไม่ยุบแน่นอนนะคะ ไม่เป็นรอยขีดข่วนและก็ไม่มีกลิ่นอับนะคะ ลูกค้า request เข้ามาเป็นสีดำได้ดำนะคะ ซึ่งในส่วนของพรม ห้าดี นะคะ แอนนี่มีให้คุณผู้ชมเลือก มีหลายสีนะ อ่ะ เลือกเป็นสีไหน แจ้งแอนนี่ได้เลย แอนนี่มีให้เลือกนะคะอ่ะต่อมาในส่วนของกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหลังแอนนี่ก็ติดตั้งให้คุณผู้ชมเหมือนเดิมนะคะอ่ะมีกล้องหน้ามีกล้องหลังมีกล้องรอบคันแค่นี้ยังไม่พอเดี๋ยวไปดูด้านในค่ะอ่ะนะคะรถคันนี้อันนี้ก็ได้ทำการติดตั้งระบบ Blind Spot หรือระบบ บี เอส เอ็ม ให้กับคุณลูกค้านะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือแอนจะสาธิตในส่วนของการเปิดไฟเลี้ยวนะคะ และในกรณีที่สมมุติว่ามีรถวิ่งมาข้างหลังหรือมีพี่มอไซค์นะคะเขาก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้นะคะ ในการกระพริบตรงนี้ในกรณีที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ พี่เขาจะกระพริบเป็นสีแดงนะคะ แต่ถ้าเราขับขี่บนท้องถนนนะคะ โดยที่ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว ไฟแจ้งเตือนของพี่เขาก็จะเป็นสีส้มเดี๋ยวแอนจะสาธิตให้ดูอีกทีหนึ่งจ้ะ อ่ะมาค่ะในกรณีที่เราขับขี่รถบนท้องถนนกรณีที่มีรถแซงขึ้นมานะคะหรืออ่ามีมอเตอร์ไซค์มีรถยนต์หรือเราจะแซงซ้ายแซงขวานะคะระบบแจ้งเตือนจะเป็นสีส้มแบบนี้แต่ไม่กระพริบนั่นเองจ้าอ่ะเดี๋ยวให้ชมอีกรอบนึงนะคะอ่าจะเป็นประมาณนี้จ้าในส่วนของระบบ Blind Spot นะคะจะมีอยู่สองรูปแบบเนาะแบบแรกก็คือในขณะที่เราขับขี่บนท้องถนนนะคะการแจ้งเตือนของพี่เขาก็จะเป็นสีส้มขึ้นมาเหมือนเมื่อสักครู่ที่แอนนี่สาธิตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนั่นเองนะคะและแบบที่สองก็คือในกรณีที่ คุณผู้ชมจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะคะจังหวะนั้นนะคะเขาจะมีไฟกระพริบเป็นสีแดงเหมือนที่แอนนี่สาธิตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเมื่อสักครู่นั่นเองต่อมานะคะในห้องโดยสารนะคะแอนนี่จะให้ชมว่าแอนนี่ปูพรมให้ลูกค้าทั่วทั้งคันจริงๆนะคะอันนี้ดำได้ดำนะสวยพรีเมียมไม่เป็นรอยไม่สกปรกแน่นอนนะจ๊ะอ่ะต่อมาในส่วนของ scuff plate นะคะ scuff plate ยังคงให้เหมือนเดิมจะเป็น scuff plate กันรอยประตูแบบสองชั้นแบบนี้นะคะ มาค่ะคุณผู้ชมต่อมาเรามาชมภายในด้านหน้ากันต่อเลยแล้วกันนะคะในส่วนของด้านหน้าแอนนี่ขอเริ่มต้นในส่วนของกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะคะอ่ะกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าแอนนี่จะติดตั้งแบบนี้ให้กับคุณลูกค้าทุกเคสทุกรายเลยนะคะซึ่งไม่ต้องกังวลว่าจะเกะกะลูกตาเราเวลาขับรถนะคะเพราะว่าบางทีอะส่วนใหญ่แอนนี่จะเห็นแบบว่าเขาจะติดตั้งหย่อนลงมาประมาณนี้ซึ่งในความคิดของแอนมองว่าคือหนึ่งมันไม่สวยสองเกะกะนะคะในส่วนของหน้าจอนะคะตัวนี้จะเป็นหน้าจอ Android ขนาด สิบสองจุดห้า นิ้วนะคะที่มาพร้อมกับแอปพลิเคชันต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็น YouTube Google Map นะคะ Netflix อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ Play Store อันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้สำหรับโหลดโปรแกรมต่างๆลงนั่นเองนะคะเหมือนกับเราใช้แท็บเล็ตเครื่องนึงหรือมือถือ Android เครื่องนึงนั่นเองนะคะซึ่ง อ่ะในส่วนของหน้าจอนะคะก็จะมีในส่วนของกล้องรอบคันนะคะตรงนี้เราสามารถกดจิ้มเข้าไปได้เลยที่แอปพลิเคชันตรงนี้เนาะแล้วก็จะเป็นในส่วนของการแสดงให้เห็นนะคะว่าอ่ะรถเป็นแบบไหนนะคะแบบมันจะมีแบบ ทู ดี และ ทรี ดี นะคะอันนี้คือหมุนให้ดูรอบๆคันเลยนะคะอันนี้เป็นภาพจริงนะคุณนะคะคุณผู้ชมอ่ะต่อมาในส่วนของกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าด้านหลังจะดูได้อย่างไรคุณผู้ชมเข้ามาที่คำว่าชื่อแอปพลิเคชันหรือจะเป็นในส่วนของไอคอนรูปกล้องอยู่แล้วเนาะเหมือนกล้องวงจรปิดจับผิดเมียเลยอ่ะโอเคค่ะเราจิ้มเข้ามาได้เลยนะคะและเขาก็จะแสดงในส่วนของการบันทึกอยู่นะคะเส้นสีเขียวคืออะไรคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมรู้อยู่แล้วแหละสำหรับลูกค้าท่านใดที่ติดตามหรือดูคลิปอันนี้นะคะอ่ะ แตะหนึ่งครั้งเพื่อกลับดูการบันทึกเหตุการณ์ด้านหลังเนาะก็เหมือนกันนะคะอ่ะจะดูจะปิด เอ ดี เอ เอส ปิดยังไงแตะหน้าจอหนึ่งครั้งนะคะและกดตรงนี้นะ อ่ะและสามารถกดตรงนี้ได้เลยคำว่า เอ ดี เอ เอส คุณผู้ชมปิดได้เลยนะคะจะปิดจะเปิดเสียงจะอะไรก็สามารถทำงานได้เช่นกันนะคะอ่ะต่อมา เดี๋ยวให้ดูในส่วนของหน้าจอหลักเนาะ หลักๆประมาณนี้นะคะ หรือถ้าสมมติว่าอยากฟังวิทยุกดตรงนี้เลยก็ได้นะคะ อันนี้คือไม่ใช้เนาะเป็นของลูกค้านะคะ Hey Google นำทางไปสายไหมอเวนิว
ได้เลย สายไหม
อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คุณผู้ชมอยากจะให้เขาพาไปไหนก็แค่บอกว่า Hey Google นะคะ Hey Google เปิด YouTube Hey Google นำทางไปนู่นนี่นั่นบลาบลานะคะ แต่อย่าไปหลงเรียกเขาว่า Hey Siri นะ เดี๋ยวเขาเถียงเอานะคะ คุณผู้ชมอ่ะต่อมานะคะ ในส่วนของ Quick Charge เนาะติดตั้งให้กับลูกค้าเช่นกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ ยู เอส บี นะคะ เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมหลังจากที่ได้ชมทั้งภายนอกและภายในกันไปทั้งหมดแล้วนะคะ ซึ่งรถคันนี้ก็ลูกค้าเขาก็บอกว่าไม่ต้องการโลโก้แอนนี่จัดให้ ไม่ต้องการไฟสองเท้าแอนนี่จัดให้นะคะ เพราะฉะนั้นอยากได้แบบไหนแจ้งความต้องการของลูกค้าเข้ามาได้เลยนะคะแอนนี่จัดให้ตามคำขอแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถยนต์อเนกประสงค์แบบครอบครัวแบบไฮบริดนะคะแอนนี่แนะนำเลยในรุ่นของ Xpander นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Xpander จี ที ก็จะเป็นแบบเรียบหรูเอาใจคุณผู้หญิงนะคะ และ Xpander Cross เนาะตัวนี้ก็จะเหมาะกับสายลุยหรือคุณผู้ชายนั่นเองนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณผู้หญิงอยากได้แบบนี้แอนนี่ก็จัดให้นะคะ เลือกมาเลยว่าอยากได้ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์หรืออยากได้ชุดแต่งแบบเต็ม อยากใช้เงินออกรถเท่าไหร่แจ้งความต้องการของคุณผู้ชมเข้ามาได้เลยนะคะอ่ะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ อี พี ต่อไปและโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด subscribe ในช่อง YouTube มิตซูสายไหม by เอกโกแรงด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากๆที่สละเวลามารับชมแอนนี่ในวันนี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Mitsubishi Emotion ผสานการทำงานเครื่องยนต์ไฮบริดใหม่ เปลี่ยนความรู้สึกที่เคยเชื่อ กับเทคโนโลยีเพื่อการควบคุม ที่สมบูรณ์แบบทุกสภาพถนน มั่นใจทุกโค้ง มาตรฐานใหม่รถยนต์ไฮบริด สัมผัสพลังใหม่ ความรู้สึกใหม่ New Mitsubishi Xpander และ Xpander Cross เอช อี วี
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.